สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่อง teaser อีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าจังหวะการปล่อยของน้องนี่ดีจริงๆนะครับ มาแบบเรื่อยๆเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าตัวหนึ่งออกมา เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็ออกมา เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็ออกมานะครับ ประคองกระแสได้เป็นอย่างดีเลย แล้วนอกจากการประคองกระแสที่ดีแบบนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าหลังบ้านของราวนี่ไม่ธรรมดานะครับในการคิดวิเคราะห์จังหวะต่างๆ เพราะมันช่างลงตัวมากจริงๆนะครับ ในส่วนของ teaser ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามาแล้วครับกับโรซาเลียนะฮะมาปรากฏตัวอยู่คู่กันแบบนี้แล้วนะครับ เออแอดจะบอกว่าอย่างคำที่เขาว่ากันว่าจริงๆนะฮะดวงตานั้นสื่ออารมณ์นะครับ ลองสังเกตที่ teaser ตัวนี้สิ เน้นที่ดวงตาของลิซ่าเป็นอย่างมากๆๆๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็ลองส่องกันไปเนาะซึ่งแอดบอกเลยว่าแอดมีความจำเป็นต้อง slow คลิปแบบนี้นะครับ เพราะว่าคลิปเต็มเนี่ยสิบกว่าวินาทีทุกคนบอกเลยว่าดูไม่ทันนะฮะ แต่น้องนี่บอกเลยว่ามาแบบเซ็กซี่นะฮะ แบบแซ่บๆเลยแล้วก็โอ้โห สวยจริงๆนะครับ งานนี้บอกเลยว่าเยี่ยมยอดมากๆเลย โอ้โห พูดไม่ชัดเลยทีเดียวนะฮะ นี่ดูดวงตาเป็นไง โอ้โห สุดยอดทุกคน แล้วความสวยของน้องต้องบอกเลยว่าแอดเนี่ยไม่เคยเห็นใครเลยที่สามารถจะ swap look หรือว่าเปลี่ยนลุคได้เยอะขนาดนี้ทุกคน คือ คือจริงๆแล้วอ่ะ น้องทำเพลงแล้วก็อยู่ในวงการมานานมากแล้วใช่ไหม คือเวลาที่น้องปรากฏตัวแต่ละครั้งเนี่ยเราก็อาจจะชินกับน้องใช่ไหม แต่บอกเลยว่ากับลิซ่าเนี่ยเป็นศิลปินที่เราไม่สามารถจะชินได้เลย เพราะไม่เคยซ้ำนะฮะ มีอะไรที่เปลี่ยนได้ตลอด แล้วก็แบบช่างคิดอะต้องยอมรับเลยว่าเป็นคนที่มีหัวครีเอทีฟสุดๆ เพราะว่าคิดสร้างสรรค์ในการเปลี่ยนทุกครั้งที่ปรากฏตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาทรงผม น้องแบบปรับเปลี่ยนตลอดรวมไปถึงไอความเป็นเอกลักษณ์ในงานเนี่ยอย่างอาทิเช่นโทรศัพท์ไฟลุกเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเท่จริงๆนะแล้วก็แบบเลือกใช้เป็นโทรศัพท์แบบวินเทจด้วยเออเป็นแบบยุคแบบประมาณ สองพัน ต้นๆอะไรแบบนี้นะก็เรียกได้ว่าแนวเพลงเนี่ยอาจจะมาธีม สองพัน ต้นหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับต้องรอฟังกันต่อไปแต่ว่าถ้าเป็นช่วงยุค สองพัน ต้นก็ต้องบอกว่าพวกเพลงแบบว่าแนวแบบสนุกๆแนวฮิปฮอปแบบมันก็เยอะเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกันซึ่งก็อีกแค่ไม่กี่อึดใจเราก็จะได้ฟังกันแล้วนะฮะวันนี้วันนี้วันอะไรวะวันนี้วันอังคารอ๋อวันพุธเหรอแอดกิฟ
พุธ วันพุธแล้ว
พฤหัสศุกร์อีกสองวันก็จะได้ฟังกันแล้วนะครับปักหมุดกันไว้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังไปด้วยกันแล้วแอดจะมาตอนที่เพลงมาแน่นอนเดี๋ยวฟังจบปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวแอดขอตัวไปก่อนนะครับขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านด้วยสวัสดีครับผม